สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่2มกราคมนะฮะ เวลาเริ่มเดือนใหม่กูเป็นอย่างนี้ทุกทีนะแต่บางทีเวลามันบางทีผ่านเดือนไปนานแล้วบางทีกูยังลืมเดือนอยู่ดีเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอฮะกูไม่ค่อยจำวันนะ ถึงแม้ว่ากูจะถ่ายวิดีโอที่กูต้องพูดชื่อวันทุกวันบางทีกูไม่ได้จำนะฮะ นั่นแหละวันนี้วันอังคารที่2มกราคมนะฮะก็เป็นวันที่2ของปี2024ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะวันนี้ไปกินร้านโคโคบีมาเมื่อกี้ไปกิน ตอนแรกผมจะเดินไปกินสเต็กนะตอนแรกผมจะไปกินไอ้ร้านสเต็กอะไรอะ ร้านสเต็กพี่อูที่ผมไปกินปกติอะเพราะว่าตอนเมื่อวันที่30อะตอนที่ผมนั่งรถกลับไปเขาขับผ่านตอนนั้นไงเพราะว่าไปอีกทางนึงออกถนนใหญ่ไปอีกทางนึงขับผ่านแล้วผมเห็นป้ายเขียนอยู่ข้างหน้านะฮะว่า เปิดวันที่2มกราคมผมเลยนึกว่าวันนี้จะเปิดนะฮะผมไม่รู้ว่าผมจำถูกเปล่าแต่มันน่าผมว่ามันเขียนไว้ว่าวันที่2ใช่ไหมวันนี้ผมเลยเดี๋ยวกูไปกินสเต็กดีกว่านะเพราะกูอยากกินใช่ไหมกูเดินพอกูเดินไปกูเห็นเอ้าร้านปิดแล้วกูสงสัยเอ้ามันบอกว่าเปิด2มกราคมใช่ไหมก็เลยเดินไปหน้าร้านเดินไปดูป้ายนั้นป้ายยังติดอยู่นะฮะเลข2มันเป็นเลข2นะฮะแต่มันก็ยังมันเป็นเลข2นะฮะแต่ว่ามันมีเขียนต่อมาอย่างนี้นะครับผมมันเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันมีเขียนต่อมาจากเลข2เปลี่ยนเป็นเลข3นะครับวันที่3มกราคมเปิดพรุ่งนี้นะฮะสงสัยน่าจะเปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้ายหรืออะไรนะฮะจากเลข2เขียนเปลี่ยนกลายเป็นเลข3นะฮะกูมันสังเกตได้ชัดๆเลยผมไม่ได้ถ่ายไว้น่าเสียดายแต่แม่ง <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินพรุ่งนี้ก็ได้นั่นแหละ กูพูดอะไรวะมันก็ไปกินโคโค่บีมานะฮะมีที่สั่งมาก็อะไรอะ ไก่เซตบีนะฮะก็จะได้ไก่มา6ชิ้น6ชิ้นนะฮะก็ซื้อมาเอาสั่ง2ซอสนะซอสพริกเกาหลี3อันแล้วก็ซอส snow onion 3อันนะผมลองกิน snow onion ดูอร่อยที่ผายเลยเฮียเอาไว้วันไหนก็ไปกินอีกนะว่าจะไปกินบ่อยๆไม่ได้เพราะมันแพงนะฮะ ไม่ได้แพงมากหรอกแต่ มันแพงที่วันนี้มันแพงนิดนึงเพราะกูสั่งมาม่าอันนี้มากินมาม่าเกาหลีนะฮะกูไม่รู้ดิกูหิวนะกูเลยสั่งมาเยอะกว่าเดิมนะฮะกูกินไปหมดเลยมันก็อิ่มเลยนะฮะรู้สึกได้เลยว่ามันเต็มมากเลยตอนนั้นกูก่อนกว่ากูทุย ระหว่างกูจะเดินกลับมากูต้องรีบฟุบเข้าไป ในหอไอ้แทนก่อนเพราะว่าข้างล่างที่ชั้นหนึ่งมีห้องน้ำอยู่นะฮะคือขึ้นไปห้องไอ้แทนไม่ได้ฮะคือเป็นการตอนนี้กลายเป็นห้องใครไม่รู้นะฮะจะเดินเข้าไปเดี๋ยวมันมองแปลกๆแล้วเดี๋ยวอันทีอาจจะเรียกตำรวจมาจับแต่ว่ามึงมากลัวกูบุกห้องเขาทำไมนะฮะ ถึงแม้ว่าสมัยก่อนกูเข้าห้องนี้ได้แต่สมัยนี้กูเข้าไม่ได้นะฮะห้องนั้นไม่ใช่ห้องของเพื่อนกูอีกต่อไปแล้วเป็นห้องของใครไปดูแล้วแต่ว่าขณะที่ชั้นหนึ่งของอะไรอะที่ชั้นหนึ่งของหอมันมีห้องน้ำอยู่กูรีบไปเข้านั่นก่อนนะนั่นแหละจริงๆมันเป็นห้องมันไม่ได้เป็นห้องน้ำไว้สำหรับคนในหอใช้นะฮะแต่ว่ามันผมเดินกูเดินเข้าไปได้ดิมันเป็นห้องสาธารณะนะจริงๆนะ <laughs> แต่นั่นแหละก็ไปเข้าห้องน้ำนะแล้วก็เดินกลับมาแหละนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรหรอกวันเนี้ย ก็ไปกินโคโค่บีมานะนั่นแหละวันนี้คือสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ นั่นแหละ เดี๋ยวกูไปอาบน้ำนอนแล้วนะมันก็ดึกแล้วนะวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ